ถามปัญหาต่อไปนะครับ ก็ถามว่าเนื้อ10อย่าง ต้องห้าม เนื้อต้องห้าม10อย่างนะครับ ของภิกษุมีความเป็นมาอย่างไร ถึงห้ามฉันนะครับมีเรื่องต้นบัญญัติเป็นมาอย่างไรครับ
ขอโอกาสคณะสงฆ์นะครับ คือเนื้อ10อย่างเนี่ยยกนิ้วมือมา10มนุษย์ช้างม้าหมางูราชสีห์หมีโคร่งดาวเหลือง แต่สงสัยเสือดาวเสือเหลืองเนี่ยยังไงเดี๋ยวช่วยวิเคราะห์นะครับ คือเนื้อ10อย่างนี้พระองค์ทรงห้ามนะแต่เนื้อจริงๆที่พระองค์ทรงห้ามก็คือฐานะ3ที่เป็นเนื้อที่ควรก็ตามนะครับที่เราฉันอยู่ทุกวันนี้ ที่ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยินแล้วก็ไม่ได้สงสัยว่าฆ่าเพื่อเรา ฉะนั้น ไอ้คำว่า ไม่ได้เห็นเนี่ยจะก็ตายไหมครับแล้วก็ไม่ได้ยินเนี่ยยินอะไร บางคนยินเสียงมันร้อง ผมถามหน่อยพี่น้องอ้าวไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมถามหน่อยว่า สัตว์บางอย่างมันร้องเหรอครับหอยร้องเหรอครับถูกต่อยตูดอุ๊ยมันร้องไหมครับไว้แกงกะทิอ่ะนะหอยกุ้งปูปลามันร้องเหรอครับไม่ร้องไม่ดัง ได้ยินนี่คืออะไร ยินข่าวแว่วๆมาว่าจะฆ่าเพื่อเรา ได้ยินมาครับลำลือว่าจะฆ่าถวายวัดป่าบุญคุ้มเกล้านี่แหละพรุ่งนี้แหละเนี่ยพระมารวมกันเยอะๆอย่างเงี้ยได้บุญเยอะข่ามาเจาะจงที่นี่เลย ผมได้ยินมาอย่างนี้นะครับเคยอ่านหลักฐานพระอาจารย์พระพยอมเคยตรวจเช็คเลยครับตรงไม่ตรง ถ้าฆ่าเจาะจงบุคคล เจาะจงพระรูปหนึ่งฉันไม่ได้องค์หนึ่งเจาะจงทั้งวัดฉันไม่ได้ทั้งวัดเจาะจงไปที่สงฆ์ฉันไม่ได้ทั้งจักรวาล เนี่ยอย่างนี้นะครับแต่เนื้อในที่เนี้ยพระองค์ทรงอนุญาตแต่เนื้อที่ทรงห้ามเนี่ยคืออะไร นะครับเนื้อทรงห้ามเนี่ยคือเรื่องที่มาคือนางอุบาสิกา สุปิยานะครับอุบาสิกาสุปิยา ที่ไปเห็นพระท่านป่วยไข้แล้วก็ต้องการ น้ำต้มเนื้อน้ำที่เขาเอาเนื้อไปต้มเอาน้ำมากรองมานะครับแล้วก็มาฉันเนี่ย ทีนี้ นางก็ไปหาก็ไม่มีทำยังไงดีด้วยความศรัทธาก็เลยปาดเนื้อขาตัวเอง ปาดเนื้อขาเลยนะครับ กล้าไหมโยมที่มีศรัทธาก็กล้าเนี่ยที่มาชุกฟังเนี่ยพระองค์ไหนป่วยปาดเนื้อขาเลยครับ ปาดออกแล้วก็เอาไปต้มแล้วเอาน้ำมาให้พระฉัน พระฉันไม่ได้พิจารณาเลย ทีนี้นางก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เห็นเนี่ย เห็นแล้วเลยถามก็บอกว่านี่แหละไปเอาเนื้อเนี่ยออกไปเพื่อช่วยเหลือพระป่วยไข้ พระองค์ก็เลยถามภิกษุรูปนี้ เธอพิจารณาไหมไม่ได้พิจารณานะพระองค์ทรงตำหนิมากนะครับ แล้วก็เป็นที่มาในการห้ามฉันเนื้อต้องห้าม10 อย่าง ไล่แต่มนุษย์ ช้างม้าหมางูราชสีห์เสือหมีเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลือง แต่สัตว์ที่แยกออกไปมนุษย์มีคุณมากนะครับกินไม่ได้แล้วก็ช้างก็กูบ้านกูเมืองม้าเนี่ย แล้วก็ หมาสุนัขนี่คือสุนัขป่าปีศาจ แล้วก็งูนี่ก็ตามคู่ของมันอันตรายส่วนเสือเนี่ยมันพูดถึงนะครับอันตรายไปกินมันแล้วก็ อยากกินเนื้อสุนัขอ่ะใช่ไหมครับ มันได้กลิ่นมันหอนนะครับ หอนเลย คืออันตราย ถ้าเกิดภิกษุอยู่ป่าไปฉันเนื้อพวกเนี้ยมันได้กลิ่นมา แล้วคิดดูว่าคิดว่าเป็นพวกของมันเนี่ย มาเห็นแล้วอ้าวพวกไม่มีแต่เดียวกินพวกเราแล้วก็ล้างแค้นคืน อาจจะถูกกัดตายในป่านั้นอันนี้เป็นที่มาอันตรายภิกษุไม่พึงฉันเนื้อที่มันเป็นสัตว์ร้ายด้วยอย่างงูนี่ตามคู่นะครับฉันนะ อันตราย อันนั้นก็เลยเป็นที่มาในการห้ามฉันเนื้อ10 อย่างมีมนุษย์เป็นต้นนะถือว่าเป็นสัตว์มีคุณนะครับ ในการแต่ว่านางโชคดีนะครับหลังจากที่พระองค์ทรงทราบแล้วก็แผลของนางหายไปอัศจรรย์นะ ด้วยพุทธานุภาพ ผมไม่ชอบชื่อนี้ไปตั้งชื่อสำนักพุทธานุภาพ <laughs> นี่คือที่มานะครับไม่ได้เพิ่มเติมเสริมไหมครับนิมนต์
ครับพูดในเรื่องเนื้อก็จะเสริมให้นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภิกษุฉันเนื้อนะครับ ที่มีอาบัติที่มาในระหว่างของ ฉันเนื้อมนุษย์เนี่ยนะ เวลาเราได้ เนื้อมานะครับ ได้เนื้อมาจะเป็นการรับ ช่วง จะฉันมาจะฉันนะครับ เราต้องถามก่อน ว่ามันเนื้ออะไร ไม่ใช่ตักใส่ปากแล้วเคี้ยวๆเฮ้ยนี่มันเนื้ออะไรเนี่ย มันต้องถามก่อนนะครับ ถ้ามันรู้แล้วก็ไม่ต้องถามนะแต่ไม่รู้เนี่ยเราก็ต้องถามก่อนว่าเนื้ออะไร เป็นกัปปิยะหรือเป็นอกัปปิยะนะครับ อันนี้เราจึงจะฉันมันจึงไม่เป็นอาบัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราตักใส่ปากเคี้ยวๆเนื้ออะไรวะ ไอ้อย่างนี้มันชื่อว่าสงสัยแล้วก็ ฉันไปอย่างนี้จะเป็นอาบัตินะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฉันเนื้อเนี่ยเราต้องถามก่อน เฮ้ยนี่มันเนื้ออะไรเนี่ยนะ มันเนื้ออะไร <coughs> ต้องอันนี้ เป็นวินัยที่เราควรจะรู้ไว้เพื่อจะปฏิบัตินะครับ ผมเสริมให้ตรงนี้เนาะ